ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศช่วงเช้าครับหลังจากที่ผมได้ ตัดหญ้าขึ้นมาฝนกินแล้วครับ ฝนก็ตกเพิ่งหยุดนะครับฝนก็เพิ่งหยุดครับ พอดีก็เลยรีบไปตัดหญ้าขึ้นมา ใส่ร่างฝนกินครับก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวว่าฮ้อครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่เป็น ลูกผสมชาโลเล่ครับนั่นแม่เพิ่นครับ ก็ถือว่าการพัฒนาเริ่มเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ การเจริญเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็น มัดกล้ามเนื้อนะครับมาเร็วนะครับนี่ครับ เป็นลูกผสม โอ้ใหญ่นะครับใหญ่เร็วเนี่ยครับ ว่าจะเข้า3 เดือนแล้วครับนี่ครับใกล้3 เดือนแล้วนะครับ การเจริญเติบโตผมว่าเร็ว นะครับ เป็นง้อผูนะครับลูกไส้นะครับนี่ ใหญ่หนา สูงใหญ่นะครับนี่ แม่ของเพิ่นครับ ก็ถือว่าเพิ่นอาจจะจ่ายลูกดีครับเนี่ยครับเป็นลูก นี่เป็นลูก3นะครับเนี่ยครับ ชาโลเล่เนี่ยครับเป็นลูกที่โตที่3นะครับ ตัวแรกก็เป็นตัวแม่นะครับตัวที่2ก็เป็นตัวผู้ นะครับลูก3ก็เป็นตัวผู้นะครับคือ เนี่ยครับชาโลเล่เนี่ยนะครับ ผมได้เอามาทดลองเบิ้งครับเอามาปรับนะครับเป็นสายเนื้อลองเบิ้งนะครับ ถือว่าการจ่ายลูกของเพิ่นน่ะ ใส่ได้เลยครับ กับสายเนื้อครับ นี่ครับแม่ของเพิ่นครับโอ้ย ผอมน้อยหนึ่งครับลูกกินนมครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้นอนครับยุ่งหลายนะครับ ฝนก็ตกติดต่อกันนะครับมันก็เจอปัญหา หลายอย่างครับ มีหญ้าแต่ก็ลงไปตัดบ่ได้ครับน้ำมันเต็มแปลงหญ้าครับ แล้วฝนก็ตกตลอดแบบนี้ครับนี่ติดต่อกัน4 มื้อแล้วครับ4 มื้อแล้วนะครับ ก็พอดีช่วงเช้าเพิ่นก็หยุดนิดนึง นะครับผมก็เลยลงไปตัดไม้เพิ่นได้กินก่อนนะครับ อยู่แบบนี้เลยครับนี่ครับช่วงหน้าฝนอยู่แบบนี้แหละครับ ถือว่าการเตรียมความพร้อมไว้ก็ดีนะครับ มีที่พักแห่งว่าเนี่ยอยู่แบบนี้ครับผมก็เอาฟางลงนะครับเพิ่นกำลังกินฟางนะครับ ใส่ฟางไว้ รอ นี่ครับ สายมัดกล้ามเนื้อเพิ่นนี่ ว่าใหญ่หลีหนานะครับลูกบีบเนี่ยครับ นี่ชาโลเล่ผมได้เปรียบเทียบเบิ่งแล้วครับบ่ว่าสิเป็น บามันบ่ว่าสิเป็นบีฟมาสเตอร์หรือว่าชาโลเล่ครับ การพัฒนาแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกัน แต่ว่าบีฟนี่ไปทางหนา หนาลึกนะครับสายบีฟนี่เป็นชาโลเล่ก็ออก ทางสูง น้ำนะครับ บามันก็สูงโค้งสร้างสูงนะครับบามันครับ กินอิ่มแล้วนอน เดี๋ยวเพิ่นก็นอนครับ ว่าตอนกลางคืนบ่ได้นอนครับ ฟางกินหมดแล้วครับเนี่ยครับ กินฟางหมดแล้วนะครับ นี่ครับ อยู่แบบนี้แหละแม่เพิ่นครับ เพิ่นเป็นสัดนะครับ ผมก็จะผสมชาโลเล่คือเก่าล่ะครับ นี่ครับ สมชาโลเล่คือเก่านะครับ เพราะว่าผมได้เห็นนี่ครับ ลูกของเพิ่นนะครับ เจ้าโชคนี่ครับ เพราะว่าเพิ่นจ่ายลูกดีนะครับ นี่ สายเนื้อสายพัฒนานะครับ กินฟาง ฟางแล้วลงฟางให้กิน หลังจากกินหญ้าแล้วครับ เอาฟางใส่ไว้ประมาณนี้แหละครับ ก่อนเที่ยงนะครับ สลับกันนำนะครับ ผมให้กินสลับกันนำหลายๆตัวครับนี่ เอาพานให้ก็พานก่อนครับ ช่วงเพราะว่ามันหลายตัวครับ เอาพานก่อน นี่ครับ มันก็ปล่อยไปอยู่แบบนั้นแหละครับ ให้เพิ่นได้ออกกำลังกายนำครับ เพราะว่าช่วงนี้ทางนี้เต็มแล้วครับ กินอาหารแล้วเพิ่นก็พักผ่อนนะครับ บรรยากาศนะครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู่ทุกบาทย่างเด้อพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับ เด้อ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ